Follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับทุกคนครับสวัสดีเช้าวันจันทร์ที่สดใสนะครับผมของวัยรุ่นช่วงนี้ก็ใกล้ปิดเทอมกันแล้วเนาะฮะเล่นเกมกันเพลินๆก็อย่าลืมอ่านหนังสือกันด้วยนะครับสำหรับน้องๆวัยเรียนทั้งหลายนะครับวันจันทร์มีแพ็คใหม่มาเช้าๆแบบนี้ผมก็จะมานั่งรอเปิดเสมอนะครับณตอนที่อัดคลิปอยู่นี้นะฮะตอนนี้เนี่ยเหลืออีก2นาทีนะครับแพ็คใหม่ยังไม่มานะฮะแพ็คเก่า Epic European Guardians กำลังจะหมดไปนะครับผมเดี๋ยวเรามาลองจัดแพ็คใหม่มาลองส่องแพ็คใหม่แล้วก็มาลองวัดดวงกันสักรอบ2รอบนะครับเช่นเคยนะครับดูซิว่าจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งอีก1นาทีครับ
A few moments later.
ได้เวลาเป็นสมควรแล้วนะครับผมแพ็คนี้ก็จะอันตรธานหายไปนะกดเข้าไปอีกทีหนึ่งผมจะลองทะลึ่งเปิดดูดิเปิดได้ปะไม่น่าจะได้เลยนะครับเพราะตอนนี้เนี่ย9โมง2นาทีแล้วนะครับผมเดี๋ยวถ้าเกิดเปิดได้แล้วทองมันจะไม่พอดิไม่เอาดีกว่าปุ๊บนี่พอแพ็คใหม่มันมาแล้วนะครับผมเคยทะลึ่งแล้วเดี๋ยวกลัวมันจะบั๊กนะ <laughs> แพ็คใหม่มาแล้วครับผมเป็น Epic บราซิลที่เรารู้กันล่วงหน้านะครับว่า3ตำนานคนนี้จะมาในวันนี้ซิโก้เดลนิสันแล้วก็โรมาริโอนะฮะมี epic ที่มี skill พิเศษ2ตัวนะครับ Blitz Curler ของซิโก้นี่น่าสนใจว่ะซิโก้ Blitz Curler นะครับผมมาพร้อมกับ booster อะไรเนี่ย Fantasista นะครับ booster เม็ดแรกนะครับ skill พิเศษ Blitz Curler พอ skill Blitz Curler ไปอยู่กับตัวไหนตัวนั้นกลับเป็นตัวที่น่าสนใจขึ้นมาทันทีทีเดียวเชียวนะครับผมส่วนโรมาริโอนะครับก็เป็น Phenomenal Finishing นะครับผมเป็น goal poacher ด้วยร่างนี้ เอาเด้คู่แข่งเอโต้หรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวดู stat เริ่มต้นดิอุ้ย stat เริ่มต้น speed 85 นะครับผมน่าจะตันไปได้แบบ speed ต้นน่าจะทะลุ100ได้นะเดานะครับเดานะตอนที่อัดคลิปนี้ยังไม่ได้ลองสุ่มค่าพลังอะไรเลยนะครับผม Striker Instinct นะครับ booster เม็ดแรกนะครับและ skill พิเศษ Phenomenal Finishing นะครับผมอ่ะอีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจส่วนเดลนิสันเนี่ยตัวเก่าผมเคยเอาไปอัพเป็นสายกลางรุกนะเพราะมันมีร่างหนึ่งที่ speed ต้นดีแต่ร่างนี้เนี่ยเป็นสไตล์ cross specialist นะครับผมเอ๊ะแปลกๆปกติเดลนิสันเนี่ยเท้าหลักของเขาเนี่ยจะเป็นเท้าซ้ายนะครับแล้วเล่นปีกซ้ายเป็นธรรมชาติก็คือเป็นตัวเปิดนะครับแต่ค่าพลังเปิดร่างเก่าเนี่ยน้อยมากนะครับพอจะไปอัพไปยืนฝั่งขวาก็ยืนไม่ได้อีกนะแต่ร่างนี้เนี่ยถ้าทำมาเป็น cross specialist แล้วยืนได้ฝั่งซ้ายฝั่งเดียวนะครับฝั่งขวายืนได้ไหมต้องเปิดให้ได้ก่อนถึงจะรู้นะครับว่าฝั่งขวายืนได้ไหมต้องเปิดให้ได้ก่อนแล้วก็ไปกดเพิ่มตำแหน่งดูนะครับว่ามันเพิ่มได้หรือเปล่า แล้วค่าพลังเปิดล่ะอุ้ยมันก็เหมือนเดิมฮะค่าพลังเปิดนี่สีแดงแป๊ดๆในนี่คือค่าพลังเริ่มต้นนะครับผมแสดงว่าค่าพลังเปิดเนี่ยก็เต็มที่น่าจะสักประมาณ80ไม่น่าจะถึง90 lofted pass นะไม่น่าจะดันได้ขนาดนั้นนะครับเต็มที่น่าจะดันได้80ถึงหรือเปล่าก็ไม่รู้นะเพราะว่าค่าพลังเริ่มต้น67เท่านั้นเองถ้าเกิดว่าจะเอามาเป็นตัวเปิดปีกซ้ายนะครับผมและสไตล์ cross specialist มัน stat มันไม่ถึงอ่ะถึงแม้ว่าสไตล์จะเป็น cross specialist แล้วอีกเหตุผลนึงก็คือว่าไม่มี skill พิเศษด้วยนะครับ pinpoint ก็ไม่มีด้วยนะครับก็ เหมือนสไตล์ในชีวิตจริงของเขาก็จะเป็นแบบนี้ แต่ว่าในเมื่อ gameplay จะอยากให้เราเล่น cross specialist เนี่ย แต่ว่ามันก็ไม่เหมาะก็อาจจะย้อนแย้งกันยังไงเดี๋ยวลองดูนะครับ ต้องลองฮะของทุกอย่างมันต้องลองของจริงถึงจะรู้นะครับเราอาจบางทีเราอาจจะดูแค่ตัวเลขมันอาจจะไม่เข้าใจเท่าไหร่ มันไม่ถึงกึ่นเท่าไหร่นะครับ แต่Blitz Curler ของซิโก้น่าสนใจ Phenomenal Finishing แล้วก็ Goal Poacher ของโรมาริโอก็น่าสนใจนะครับผมไม่รู้ว่ามี teaser ให้เราหรือเปล่าเดี๋ยวขอดู teaser หน่อยดิ teaser มีไหมนะบางที teaser มันอาจจะบอกอะไรบางอย่างนะครับ
A few moments later.
ไม่มี teaser ให้ครับต้องอาจจะต้องไปดูในเว็บนี่เพื่อเห็นอะไรบางอย่างที่เป็นจุดเด่นของทั้ง 3 นักเตะคนนี้นะครับ เริ่มกันที่ซิโก้ก่อนนะครับ เป็นจังหวะฟรีคิกใช่ไหม ร่างนี้ AMF นะครับ Blitz Curler เอาไปปั่นเน้นปั่นได้หรือเปล่าฟรีคิกครับฟรีคิกแสดงว่า stat มันต้องเน้นเรื่องของการยิงโค้ง เรื่องของการยิงลูกนิ่งนะครับ เรื่องของการจบสกอร์ แล้วก็พลังเตะนะครับ kicking power นะ teaser เป็นฟรีคิกเลยนะครับ ส่วนโรมาริโอนะครับผมก็เป็นจังหวะอะไรเอ่ยครับ อันนี้ผมสนใจตรงที่ว่าเป็น goal poacher นี่แหละ จะจี๊ดๆเหมือนเอโต้หรือเปล่านะครับ จังหวะจับบอลแล้วก็ดีดลูกนี้นี่เป็นไอฟุตบอลโลก 94 หรือเปล่า จังหวะ 94 หรือเปล่า แล้วก็เดลนิสันครับ เดลนิสันแตะ แล้วก็กระชาก แล้วก็เปิดไหม ถึงทำมาเป็น cross specialist นะ แตะแล้วกระชากอย่างเดียวเหรอฮะ หรือยังไง กระชากไปครับ แล้วก็เปิดเลียดเลียด ให้กับโรนัลโดหรือเปล่านะคนนั้นอะ <laughs> โรนัลโดR9หรือเปล่า เออ ถ้าไม่มีลิขสิทธิ์มันจะเป็นแบบว่าตัว dummy อาจจะเห็นอะไรไม่ได้มากนะครับจาก teaser นะฮะ เดี๋ยวขอดูอีกรอบหนึ่งดิซิโก้ขอดู stat อีกรอบหนึ่งนะฮะ เป็น classic number 10 นะครับผม สไตล์เป็น classic number 10 แล้วก็ค่าพลังเริ่มต้น finishing 80 ลูกโค้ง 81 ครับ เตะแรงเท่าไหร่ เตะแรง 78 เท่านั้นเองนะครับผม อันนี้คือค่าพลังเริ่มต้นนะครับผม คือทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันจะรู้ได้มากกว่านี้นะฮะก็คือต้องลองเล่นต้องลองรีวิวนะครับ เดี๋ยวลองรีวิวให้รับชมกันนะครับอ่ะแต่สิ่งที่จะต้องรู้ไว้นะครับผมสำหรับใครที่ไม่ได้สังเกตนะครับ ถ้าเป็นการ์ดทีมชาตินะครับ คือถ้าเกิดคุณจะเอาไปเล่นอีเวนต์สโมสรด้วยครับผมซิโก้เนี่ยมีโลโก้สโมสรก็จริงนะครับผมแต่ไม่ใช่สโมสรในยุโรปนะครับ เพราะว่าก็อิงตามชีวิตจริงนะฮะเขาเล่นให้กับสโมสรฟลามิงโก้นะครับร่างนี้เนี่ยก็จะเป็นปี 1982 นะครับผมโลโก้สโมสรก็จะเป็นฟลามิงโก้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าถ้าเกิดใครเล่นสาย ID บราซิลอาจจะเหมาะนะครับเอาไปเล่นแบบเก็บอีเวนต์อะไรต่างๆนานานะครับสำหรับซิโก้นะครับสโมสรฟลามิงโก้ในปี 1982 นะครับส่วนโรมาริโอฮะโรมาริโอเนี่ยจะเป็นปี 1994 นะครับเป็นฟุตบอลที่ฟุตบอลโลกที่สหรัฐอเมริกาที่แอตแลนตานะครับผม 1994 นะครับบราซิลชิงกับอิตาลีโรเบโตบาโจยิงจุดโทษข้ามคานนะผมดูเป็นฟุตบอลโลกครั้งแรกที่ผมดูในชีวิตเลยนะครับผม 1994 ตอนนั้นแบบเด็กมากๆนะครับแต่ดูทันนะครับโรงเรียนนี่ถึงกับหยุดให้ดูฟุตบอลโลกเลยนะถ้าจำไม่ผิดนะครับผมสไตล์ร่างนี้เป็น goal poacher นะครับโลโก้สโมสรเป็นบาร์เซโลนานี่แหละน่าสนใจตรงนี้แหละครับผมคือถึงแม้ว่าอาจจะเป็นโลโก้ทีมชาติเป็นการ์ดทีมชาติแต่โลโก้สโมสรเป็นบาร์เซโลนาเราเอาไปเล่นอีเวนต์ที่เป็นลาลิก้าหรือว่าอีเวนต์ที่เป็นสากลได้อะบาซ่านะเป็น partner ด้วยนะครับผมแล้ว poacher ด้วยนะครับส่วนเดลนิสันนะครับเดลนิสันเนี่ยก็เป็นสโมสรเซาเปาโลใช่ไหม นี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่อาจจะเหมาะกับ ID บราซิลนะครับผมเป็นร่างปี 1997 นะครับก็ค่อนข้างคลาสสิกนิดนึงนะฮะทั้ง 3 ตัวนี้นะครับแต่ก็ไม่เก่าจนเกินไปนะครับบางคนก็ดูทันบางคนก็ดูไม่ทันนะครับ โอเค ผมมีงบอยู่ที่ 900 ทองพอดีเป๊ะเลยนะครับคลิปนี้ ID นี้นะครับขออนุญาตร่วมสนุกหน่อยนะครับถ้าดวงจะมาก็มาถ้าดวงไม่มาก็ไม่เป็นไรนะครับก็หวังว่า จะได้ตัวสักหนึ่งตัวนะครับผมมาเป็น แรงดลบันดาลใจให้สำหรับคนที่มีทองน้อยอยากเปิดนะครับผมแล้วก็อยากได้ตัวดีๆนะฮะเผื่อฟุกกับเขาบ้างนะครับผมไป ขอร่วมสนุก 901 นะครับผมครั้งนะครับผม1จุ่มนะครับผมจะได้หรือเปล่านะครับสำหรับตำนาน epic บราซิลทั้ง 3 ตัวนี้นะฮะไปลองกันดูครับผม 1 2 3 ไป ขอ1ตัวก็ยังดีครับ เขียวเขียวมีลุ้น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 เขียวครับมีลุ้นเขียว โอ้แต่ว่าลิบหลีเหลือเกินลิบหลีเหลือเกินเฮ้ยเสื้อเหลือง อ่านเปลี่ยนสีเปลี่ยนสี เดลนิสัน อ๋ออุตส่าห์ดีใจ <laughs> อุตส่าห์ดีใจเดลนิสัน โอ้ ไม่เป็นไรดีกว่าเกลือวะดีกว่าไม่ได้อะ เดลนิสันแต่ประเด็นคือผมกำลังคิดอยู่เพราะว่า ID นี้เนี่ยผมเล่นเป็นแผนหน้าคู่แล้วจะเอาเดลนิสันไปเล่นตรงไหนวะเนี่ยเดี๋ยวให้ดูทีมนิดนึงนะครับเพราะว่าผมเล่นแผนหน้าคู่ดิเด อาจจะต้องเปลี่ยนแผนนะครับ อาจจะต้องเปลี่ยนแผน ผมบอกเลยว่าเอ็มบัปเป้ร่างนี้เป็นการ์ด standard ที่โคตรเท่เลยนะครับการ์ด standard ตัน101เลยดิ <laughs> แต่ตอนนี้ไม่มีแล้วนะครับหาไม่ได้แล้วนะครับเป็นการ์ด standard ร่างเก่าตอนปารีสนะครับผมต้องตอบไว้ก่อนเผื่อเดี๋ยวมีคนถามในคลิปแน่นอนว่าเอ็มบัปเป้ของพี่ร่างนี้คืออะไรครับพี่อะไรเงี้ยเป็นการ์ด standard เก่าของปารีสตอนที่อยู่ปารีสนะครับผมและพี่โคไม่ได้ลบการ์ดนะครับเพียงแต่ว่ามันเปลี่ยน background แล้ว stat เนี่ยมันไม่เปลี่ยน stat ตอนนั้นค่าพลังการ์ด standard สูงมากนะครับผมจะลองเอาเปเป้ออกก่อนนะครับแล้วก็ลองเอาไปยืนตรงนี้นะครับคือแค่อยากลองนะครับว่าอัพดูว่าจะเป็นเท่าไหร่นะครับ อยากรู้เฉยๆนะครับปึ๊บ ปั๊บ102ว่ะ102นี่คือยังไม่ได้ใส่ booster ไม่ที่2แล้วก็โค้ชยังเป็นโค้ช1 boost นะครับแค่อยากรู้ว่าเรื่องของการเปิดนะครับการโอ้โห ball control dribbling ได้เวอร์ชันครับ 99 1โอ้โห ถึงแม้จะเป็น cross specialist ก็จริงนะครับผมแต่ว่าอาจจะไม่ได้เอาเน้นเป็นการเปิดปะ ดู passing หน่อย passing อยู่ไหนวะ เอาเลยมาแล้ว passing lofted pass แค่ 73 เองทุกคน แล้วไม่น่าจะดันได้มากกว่านี้มากด้วยนะครับเพราะถึงแม้ว่าจะเป็น cross specialist ก็จริงอ่ะแต่ว่าเราอาจจะไปเล่นเป็น off style ไปก็ดีน่าจะดีกว่าด้วยซ้ำนะครับ ผมกำลังมองว่าถ้าเอาไปเล่นเป็น hole player เอาไปเล่นเป็นกลางรุกอ่ะเหมือนกับร่างเก่าที่ผมเอามายืนข้างในอ่ะจะเหมาะหรือเปล่า เดี๋ยวยังไงรายละเอียดจะทำให้ดูตอนรับชมในคลิปรีวิวแล้วกันนะครับ เช้าๆลิ้นผมอาจจะพันนิดนึงนะครับเนาะอันนี้คือเดลนิสันนะครับผม ประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวโรมาริโอกับซิโก้เดี๋ยวจัดรีวิวให้รับชมกันเช่นกันนะครับโอเคนะครับใครที่จะเล็งแพ็คนี้นะครับจะเปิดหรือไม่เปิดยังไงก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับผมเปิดไปเท่าไหร่หรือยังไงนะผมข้ามผมประหยัดทองนะครับก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับโอเคครับใครยังไม่ได้กดติดตามช่อง bomzaghi4 บอมสกี้รีวิวครับทุกช่องลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing.